เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง ปอบริมโขง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมแอดมินตีสอง ได้นำเรื่องเล่าผีปอบจากประเทศลาว มาเล่าถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ก่อนจะเข้าเรื่องรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แสงอาทิตย์ยามเช้า ทาบทาลงบนผิวน้ำโขงที่กว้างใหญ่ ไอร้อนและเหยฟุ้งกระจายไปทั่วท้องทุ่งนาสีเขียวขจีลุงบุญมีและป้าเนียมสองสามีภรรยาชาวนาผู้เรียบง่าย กำลังยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง พวกเขา มองไปยังเรือเล็กที่จอดเทียบท่า พร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข วันนี้ ปลาคงเยอะแน่เลยเนียม ลุงมีเอ่ยขึ้นพร้อมกับตักข้าวต้มใส่ปาก ก็หวังอย่างนั้นแหละมี ป้าเนียมตอบรับพลางเก็บข้าวของใส่ตะกร้า เดี๋ยวกลับไปจะได้ทำแกงหน่อไม้ใส่ปลาสดๆให้ลูกหลานได้กินกัน ทั้งสองช่วยกันผลักเรือออกจากฝั่ง พายออกไปกลางสายน้ำเย็นฉ่ำ ลมโชยเอื่อยๆพัดพาเอาความสดชื่นเข้ามาใส่ สายตาทั้งสอง สอดส่องไปรอบๆเพื่อมองหาฝูงปลาที่กำลังว่ายน้ำเล่น เฮ้ย มีปลาช่อนตัวใหญ่ ลุงมีร้องขึ้นด้วยความดีใจ เมื่อเห็นปลาช่อนตัวโตกำลังว่ายน้ำวนอยู่ใกล้ๆเรือ ป้าเนียมรีบหยิบเบ็ดขึ้นมาพร้อมกับเหยื่อแล้วโยนลงไปในน้ำ พวกเขาทั้งคู่ตั้งใจจ้องมองปลายเบ็ดอย่างใจจดจ่อ ได้แล้วได้แล้ว ป้าเนียมร้องลั่นเมื่อปลาช่อนติดเบ็ด ทั้งสองช่วยกันดึงปลาช่อนขึ้นมาจากน้ำด้วยความดีใจ พวกเขายิ้มให้กันและกันอย่างมีความสุข ก่อนจะเริ่มออกหาปลาต่อไป ในขณะที่ลุงมีและป้าเนียม กำลังเพลิดเพลินกับการตกปลาอยู่นั้น บรรยากาศโดยรอบก็เริ่มเปลี่ยนไป ท้องฟ้าที่เคยสดใสเริ่มมืดครึ้มขึ้นมา เมฆดำเคลื่อนตัวก็มาปกคลุม สายฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาอย่างหนัก รีบพายเข้าฝั่งเถอะมี ฝนตกหนักแล้ว ป้าเนียมพูดขึ้นด้วยความเป็นห่วง ลุงมีพายเรืออย่างเร่งรีบแต่พายุก็ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ คลื่นลมซัดกระแทกเข้ากับเรือจนเรือโยกเยกไปมา มี เรือรั่ว ป้าเนียมร้องลั่นเมื่อเห็นน้ำรั่วเข้ามาในเรือ ลุงมีพยายามอุดรูรั่วนั้นแต่ก็ไม่เป็นผล น้ำเข้ามาในเรือมากขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่มที่จะจม เนียมจับแน่นๆนะ ลุงมีพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ทั้งสองเกาะกันแน่น พยายามจะพายเรือเข้าฝั่งให้เร็วที่สุด คลื่นลมซัดกระแทกเรืออย่างรุนแรงลุงมีและป้าเนียมเกาะกันแน่น พยายามสุดชีวิต ที่จะยึดเกาะกับเรือลำเล็กเอาไว้ แต่แล้วแรงกระแสน้ำก็เอาชนะทุกอย่างไป เรือพลิกคว่ำลงในน้ำลึก ทั้งสองถูกกระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดพาไปอย่างรวดเร็ว เมื่อลืมตาขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองอยู่บนฝั่งแม่น้ำโขงอีกฟากหนึ่งแล้ว ร่างกายของทั้งคู่เปียกปอน และสั่นเทาด้วยความหนาวเหน็บ พวกเขาพยายามลุกขึ้นยืนแต่ก็ทำได้อย่างยากลำบาก เราอยู่ที่ไหนกันนี่มีป้าเนียมเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ไม่รู้เหมือนกันเนียม ลุงมีตอบพลางมองไปรอบๆบริเวณรอบๆเป็นป่าทึบเงียบสงัดน่ากลัว ดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า แสงสุดท้ายของวัน ค่อยๆเลือนหายไป ท้องฟ้ามืดครึ้มและเมฆฝนเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง เราต้องหาที่หลบฝนก่อนนะเนียมลุงมีพูดขึ้น ทั้งสอง เดินลุยป่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาพบกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่ง มีควันไฟลอยขึ้นมาพวกเขาตัดสินใจเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือ เมื่อเปิดประตูเข้าไป ก็พบกับหญิงชราคนหนึ่ง กำลังนั่งปั่นฝ้ายอยู่ เธอมีใบหน้าเหี่ยวย่นผมขาวงอกและดวงตาดูลึกล้ำสวัสดีเจ้า หญิงชรากล่าวทักทายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล สวัสดีครับยาย ลุงมีและป้าเนียมกล่าวตอบ ทั้งสองเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้หญิงชราฟัง หญิงชรารับฟังอย่างตั้งใจ เมื่อฟังจบเธอก็ยิ้มให้เล็กน้อย อย่าได้เป็นห่วงไปเลย พวกเจ้ามาถึงที่นี่แล้วก็เหมือนมาถึงบ้านหญิงชราพูดขึ้น หญิงชราจะเตรียมอาหารและที่นอนให้ลุงมีและป้าเนียม พวกเขารู้สึกอบอุ่นใจเป็นอย่างมาก ที่ได้รับความช่วยเหลือจากหญิงชราใจดี ยายเป็นคนลาว หญิงชราพูดขึ้นขณะที่กำลังตักข้าวให้พวกเขา ขอบคุณยายมากที่ช่วยเหลือพวกเรา ลุงมีกล่าวขอบคุณ ไม่เป็นไร หญิงชราตอบพลางมองไปที่หน้าต่าง จู่ๆหญิงชราหัวเราะคิกคักออกมาเสียงดัง ลุงมีและป้าเนียมมองหน้ากันด้วยความสงสัย ยายหัวเราะอะไรเหรอครับลุงมีถาม ไม่มีอะไร หญิงชราตอบพลางลุกขึ้นยืน เธอเดินไปที่หน้าต่างแล้วเปิดออกกว้าง แสงจันทร์ส่องสว่างเข้ามาในกระท่อม เผยให้เห็นร่างของหญิงชราที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าต่าง เธอมีดวงตาสีแดงก่ำและเขี้ยวแหลมคมโผล่ออกมาจากริมฝีปาก พวกเจ้าเป็นอาหารมื้อค่ำของข้าแล้ว หญิงชราพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก ลุงมีและป้าเนียมตกใจสุดขีด พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า หญิงชราใจดีที่ให้ความช่วยเหลือพวกเขานั้นจะเป็นผีปอบ เมื่อลุงมีและป้าเนียมรู้ความจริงว่า หญิงชราที่อัธยาศัยดีนั้นกลับเป็นผีปอบ พวกเขาทั้งสองตกใจกลัวเป็นอย่างมาก รีบวิ่งออกมาจากกระท่อมด้วยความเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปอบตัวนั้นเห็นท่าไม่ดีก็รีบวิ่งตามออกมาทันที ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก เสียงหัวเราะเย้ยหยันของปอบดังก้องไปทั่วป่า ลุงมีป้าเนียมวิ่งสุดชีวิต เข้าไปในป่าทึบ พวกเขาไม่รู้ว่าจะวิ่งไปทางไหน ป่าในตอนกลางคืนมืดมิดและน่ากลัว เสียงใบไม้ไหวและเสียงสัตว์ร้องดังก้องไปทั่ว ทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวยิ่งขึ้น ทำยังไงดีเนียม ลุงมีถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่รู้เหมือนกันมี ป้าเนียมตอบพลางน้ำตาไหล ปอบวิ่งตามมาติดๆหายใจลดต้นคอของทั้งสองอยู่ร่ำไป ลุงมีและป้าเนียมวิ่งจนหมดแรง พวกเขาล้มลงกับพื้นดิน พวกเจ้าสิ้นแล้ว ปอบพูดขึ้นพร้อมกับยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ในขณะที่ลุงมีและป้าเนียมกำลังจะสิ้นหวัง พวกเขาเหลือบไปเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่มีเถาวัลย์พันอยู่เต็มไปหมด มีต้นไม้ต้นนั้น ป้าเนียมร้องขึ้น ลุงมีและป้าเนียมรีบคลานเข้าไปหลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ แล้วใช้เถาวัลย์พันร่างกายของตัวเองเอาไว้ พวกเขาทั้งสองกั้นหายใจ และเฝ้าดูปอบที่กำลังเดินวนไปมาหาพวกเขาอยู่ ปอบเดินวนไปมาอยู่หลายรอบแต่ก็ไม่พบตัวลุงมีและป้าเนียม มันเริ่มหงุดหงิดและโกรธแค้นมาก มันส่งเสียงร้องมาอย่างดังลั่น พวกเจ้าอยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้ หลังจากที่ปอบเดินจากไป ลุงมีและป้าเนียมก็ค่อยๆคลานและคลายเถาวัลย์นั้นออกมา พวกเขามองหน้ากันด้วยความโล่งอก เรารอดแล้วเนียมลุงมีพูดขึ้น ทั้งสองรีบวิ่งออกจากป่าไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกเขาวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ชาวบ้านต่างตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ลุงมีและป้าเนียมได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านอย่างอบอุ่น พวกเขาถูกพาไปยังบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านนำอาหารและเครื่องดื่มมาให้ทั้งสอง ได้ลิ้มรสกินอย่างอร่อย พวกเขารู้สึกขอบคุณในความเมตตาของชาวบ้านเป็นอย่างมาก พวกเจ้าโชคดีนะที่รอดชีวิตมาได้ ผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านประเทศลาวกล่าว ปอบที่อยู่ในป่าหลังบ้านนั้นมันร้ายกาจมาก มันกินคนเป็นอาหาร ตายมาหลายรายแล้ว มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอครับ ลุงมีกล่าว พวกเราเกือบจะไม่รอดมาได้แล้ว ปอบตัวนั้นมันอาศัยอยู่ในป่ามานานแล้ว ชาวบ้านคนหนึ่งเล่า มันชอบออกหากินคนในยามค่ำคืน ชาวบ้านหลายคนเคยหายตัวไปเพราะมัน ลุงมีและป้าเนียมฟังเรื่องราวของชาวบ้านด้วยความตกใจ พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีปอบอาศัยอยู่ในป่าใกล้ๆกับบ้านของพวกเขา พวกเจ้าจะพักที่นี่ก่อนก็ได้นะ ผู้ใหญ่บ้านกล่าว จนกว่าจะหาทางส่งพวกเจ้ากลับบ้านที่ประเทศไทย ลุงมีและป้าเนียมขอบคุณผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างมาก พวกเขารู้สึกปลอดภัยเมื่อได้อยู่ในท่ามกลางชาวบ้านที่ใจดี ในคืนนั้น ลุงมีและป้าเนียมนอนหลับอย่างสบายใจ พวกเขารู้สึกขอบคุณ ที่พวกชาวบ้านช่วยพวกเขาให้รอดชีวิตมาได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านช่วยกันจัดหาเรือไปส่งลุงมีและป้าเนียม เพื่อนำพาพวกเขากลับไปยังฝั่งไทยให้ได้ ผู้ใหญ่บ้านให้ของฝากแก่ทั้งสอง เป็นอาหารและเครื่องใช้ต่างๆ ขอให้พวกเจ้าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะ ผู้ใหญ่บ้านกล่าว ลุงมีและป้าเนียมโบกมือลาชาวบ้านด้วยความอาลัยอาวรณ์ พวกเขารู้สึกผูกพันกับชาวบ้านเหล่านี้เป็นอย่างมาก เมื่อกลับถึงบ้าน ลุงมีป้าเนียมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ลูกหลานฟัง ทุกคนต่างตกใจและดีใจ ที่ลุงมีและป้าเนียมปลอดภัยรอดกลับมาที่บ้านได้ ตั้งแต่นั้นมา ลุงมีและป้าเนียมก็ไม่เคยลืมประสบการณ์ที่น่ากลัวเช่นนั้นเลย พวกเขามักจะเตือนลูกหลานให้ระวังอันตรายจากสิ่งลี้ลับเสมอ ย้อนกลับมาที่ฝั่งลาว เมื่อผู้ใหญ่บ้านทราบว่า ปอบยังคงวนเวียนอยู่ในป่า และอาจจะกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีก ผู้ใหญ่บ้านจึงตัดสินใจไปเชิญหมอธรรมผู้มีชื่อเสียงด้านการปราบผีปอบ มาช่วยจัดการกับปัญหาครั้งนี้ หมอธรรมเดินทางมาถึงหมู่บ้านในช่วงค่ำคืน บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงบและน่ากลัว หมอธรรมได้ฟังเรื่องราวจากผู้ใหญ่บ้าน จากนั้นจึงทำการเตรียมเครื่องรางของขลังและวัตถุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อใช้ในการทำพิธี ปอบตัวนี้มันร้ายกาจมาก หมอธรรมกล่าว แต่ไม่ต้องห่วง ข้าจัดการมันเอง เมื่อทุกอย่างพร้อม หมอธรรมก็เริ่มทำพิธีปราบปอบ โดยการจุดธูปเทียน สวดมนต์คาถาโบราณ เสียงสวดมนต์ดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ลมพัดโชยพาควันธูปไปทั่ว ทำให้บรรยากาศดูลึกลับและน่ากลัวมากยิ่งขึ้น ขณะที่หมอธรรมกำลังทำพิธีอยู่นั้น ปอบมันก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าบ้านของผู้ใหญ่บ้าน มันส่งเสียงร้องคำรามอย่างน่ากลัว และพยายามจะเข้ามาทำร้ายหมอธรรม แต่หมอธรรมก็ใช้คาถาอาคมป้องกันตัวไว้ได้ การต่อสู้ระหว่างหมอธรรมกับปอบดำเนินไปอย่างดุเดือด หมอธรรมใช้ไม้ครูและเครื่องรางของขลังต่างๆสู้กับปอบ ปอบพยายามจะเข้าใกล้หมอธรรม แต่ก็ถูกพลังคาถาอาคมผลักดันให้ถอยร่นออกไป หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน ในที่สุด หมอธรรมก็สามารถปราบปอบได้สำเร็จ ปอบร้องเสียงดังลั่นก่อนจะสลายตัวไปในอากาศ ชาวบ้านต่างเฮลั่นด้วยความดีใจ ที่หมอธรรมสามารถกำจัดปอบได้อย่างสำเร็จ พวกเขามอบของขวัญและเงินให้แก่หมอธรรมเป็นการตอบแทน ขอบคุณหมอธรรมมากที่ช่วยเหลือพวกเรา ผู้ใหญ่บ้านกล่าว ไม่เป็นไร หมอธรรมตอบ มันเป็นหน้าที่ของข้าที่จะต้องช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก หลังจากที่เรื่องราวทั้งหมดจบลง ความสงบสุขก็กลับมาที่หมู่บ้านฝั่งประเทศลาวอีกครั้ง เรื่องราวมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ